สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมพิชิตอาณาจักรสามก๊กนะครับ อ่าแล้ววันนี้ผมก็มีทัพนะครับ อ่าทัพทัพหนึ่งที่ อ่าเหมาะสำหรับผู้เล่นที่อาจจะเพิ่งขึ้นมาประสุ อ่าแต่ว่า อ่าเทพยังไม่พร้อมนะครับก็คือผมเห็นหลายท่านแหละคือ อ่าส่วนมากก็จะเป็นผู้เล่นใหม่นะครับที่ อ่าไม่ได้ดอง ไม่ได้ดองมาตั้งแต่นายกเทศผู้ว่านะครับคือ เล่นแล้วก็ดันดันขึ้นมาประสุเลยนะครับแล้วก็อาจจะแบบ มีเทพอยู่ประมาณสัก สามสิบ สี่สิบ อ่าและที่สำคัญก็คือ อาเทพเนี่ยที่มีเนี่ยมัน ไม่สามารถที่จะต่อสู้ กับทัพบางทัพได้ในผู้เล่นระดับประสุนะครับ ซึ่งผู้เล่นระดับประสุเนี่ยเขาก็จะเล่นทัพหลักๆเลยก็จะมีพวกเทพฟ้าคนนะครับ ผีสางพูดผีปีศาจ อ่าแล้วก็อาจจะมีอวยพรอะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นทัพ อ่าหลักๆที่ผู้เล่นตำแหน่งปศุสัตว์เนี่ยเขาใช้กัน อ่าแต่ทีเนี้ย ผม มั่นใจว่าเชื่อว่าผู้เล่นหลายๆท่านเนี่ยเขามีเทพฟ้าคนกันอยู่แล้ว อ่ะแต่ทีนี้เพราะว่าฟ้าคนเนี่ยมันมันเป็นเทพที่มีมานานแล้วก็ส่วนมากเขาก็จะ อ่าสะสมแล้วก็หามาใช้กันนะครับอ่าแต่มันจะมีอยู่เทพหนึ่งซึ่งผู้เล่นบางท่านเนี่ยซึ่งเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ย อาจจะยังไม่มีเอามาแก้ทางฟ้าคนก็คือเทพผีสาง อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็จะมา อ่าแนะนำทัพนะครับที่สามารถแก้ฟ้าคนได้นะครับโดยที่ไม่ต้องพึ่งเทพ อะไรเลยนะครับในกรณีที่เราไม่มีเทพผีสางเนี่ย ในการแก้ทัพฟ้าคนเนี่ยเราก็ใช้ทัพนี้เดี๋ยว ทัพนี้มีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะ จริงๆแล้วผมก็ได้เซตลองไว้แล้วแหละ ก็คือในขบวนรบ ก็คือเนี่ยก็จะเป็นหกตัวนี้นะครับซึ่ง ไม่จำเป็นต้องใช้ กำลังทหารเยอะเลยนะครับซึ่ง เราก็สามารถตอดได้นะครับตอดแล้วก็ อาจจะมีผลแบบ ทำให้ฟ้าคนเนี่ย ตายเลยก็ได้นะครับอาจจะเหมายกทัพ ซึ่งหลักๆก็ใน keyword สำคัญในทัพนี้ก็จะมีก็จะเป็นเกียงอุยแล้วก็โจโฉแล้วก็ลิปโป้นะครับคือ อ่าโจโฉกับเกียงอุยเนี่ยผมก็ได้อธิบายไปหลายๆคลิปแล้ว การทำงานการ combo ของโจโฉกับเกียงอุยตำนานเนี่ยมันเป็นลักษณะไหน แต่ทีนี้ผมก็จะมา แทรกมีลิโป้เข้ามาเป็นตัวทำ damage ใส่ทัพ ฟ้าคนนะครับ แล้วก็อาจจะ ส่วนตัวอื่นเนี่ยผมเอามาเสริมให้มันครบๆนะครับ อย่างอย่างเคาทูเนี่ยผมก็ อ่าเป็น เป็นตัวออก skill ปลุกเสริมเมื่อเกียงอุยออก skill ปลุกให้เคาทูออกเพื่อที่จะทำให้เกียงอุยเนี่ยออกซ้ำนะครับอ่าส่วนจูล่งกับเตียนอุยเนี่ยจริงๆแล้ว ไม่มีก็ได้นะครับแต่ อ่ามีไว้ดีฟ่า อ่าอย่างเตียนอุยเนี่ย เอส พี ผมเอามาคือเอามาเก็บงานนะครับเวลาขุนพลศัตรู มีกำลังทหารต่ำกว่าห้าสิบเนี่ยเกียงอุยก็จะออก skill ปลุกทำงานซึ่งพอออก skill ปลุกแล้วมันก็จะทำให้ เกียงอุยตำนานเกียงอุยตำนานเนี่ย ใช้ skill ปลุกต่อได้นะครับก็จะเป็นการ combo ต่อไปอีกนะครับส่วนจูล่งเนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับในทัพ ในทัพนี้นะครับแต่ผมก็ใส่มาให้ครบหกไปอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดู การทำงานว่าลักษณะการทำงานของทัพนี้เป็นยังไงครับอันนี้ เดี๋ยวผมจะไม่ใส่เทพคือเดี๋ยวผมจะใส่เทพมั่วๆไปนะครับอาจจะใส่เป็น เป็นผีก็คือจะไม่ใช้ combo เทพนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า ทัพนี้จะสามารถแก้ทางฟ้าคนได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกัน โจโฉก็ออก skill ปลุกนะครับ แล้วก็ทำให้ combo เคาทูกับเกียงอุยเนี่ยออกปลุกตามนะครับสองตัวนี้ก็จะออกปลุกอย่างต่อเนื่องนะครับ ถ้าว่า ผมอาจจะไม่อ่าน skill ปลุกแล้วเพราะว่าผมอธิบายไปหลายคลิปแล้วนะครับสำหรับการทำงานของ skill ปลุกเกียงอุยกับเคาทูนะครับ เรามาดูกันว่า ทัพนี้จะแก้ฟ้าคนได้ไหม กำลังทหารนำมาแค่หกสิบนะครับ จริงๆทัพนี้ ถ้าจะให้ดีก็คือ ตรงจูล่งเนี่ยใช้เป็นซูมาเจียว เอส พี นะครับเพราะว่า มันจะทำให้ มันจะ มอบสถานะลอบสังหารให้เพื่อนนะครับซึ่ง ทำให้เพื่อนเนี่ยมี damage เวลาโจมตีสถานะลอบสังหารมันครบสี่มันก็จะโจมตีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็จะทำให้ จบสกอร์ได้ไวนะครับ แต่อันนี้คือผมเอามาเนี่ยก็คือ อ่าเป็นขุนที่เพื่อนๆต้องมีกันอยู่แล้วนะครับเช่นพวกตำนานพวกนี้เพื่อนๆอาจจะมีครบแล้ว ส่วนเตียนอุยนี่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่าใช้เป็นตัวอื่นก็ได้นะครับ แต่อย่าเป็นตัวที่ เมื่อเมื่อเมื่อลงสนามแล้วออกปลุกไม่นั้นอย่ามันจะไปทับกับโจโฉตำนานนะครับ อย่างพวกเตียวเลี้ยวอะไรพวกนี้ มันจะทำให้โจโฉไม่ออกปลุกก่อนนะครับ เพราะว่าใน combo นี้เราต้องการให้โจโฉออกปลุกก่อนแล้วก็ตามด้วยเกียงอุยแล้วก็เคาทูเพื่อทำ combo นะครับอันนี้ก็นี่ที่ผมใช้อย่างที่ผมใช้เตียนอุยก็คือให้มัน สร้าง damage จบงานนะครับ อ่า ผมไม่แน่ใจว่าทัพนี้ผมเคยแนะนำไปยังนะครับผมก็ไม่ได้เลื่อนกลับไปย้อนดูแต่ก็ เอามาลงใหม่นะครับเผื่อเพื่อนๆผู้เล่นใหม่อาจจะพลาดคลิปเก่าๆนะครับก็เลยเอามาลง ทัพนี้ก็เอามาเล่น อ่า เอามาเล่นได้นะครับแก้ทางฟ้าคน อ่าซึ่งฟ้าคนก็ถ้าไม่มีผีส่างก็เพื่อนๆก็อาจจะ เกิดปัญหานะครับในการ หาทัพแก้นะครับก็ อันนี้ก็ถือว่าเป็นทัพที่โอเคนะครับก็คือเนี่ยจริงๆแล้วผมก็ลองมาเนี่ยเนี่ย ก็ไม่เสียทหารเลยนะครับเอาไปหกสิบก็ กลับมาครบหกสิบก็สามารถที่จะ หวดฟ้าคนได้ ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิป เป็นทัพ เล็กๆน้อยๆนะครับเอาไว้แก้เกมกันนะครับก็ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ คงจะไม่มีอะไรละ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ